มีการเปลี่ยนเปลี่ยนนิดหน่อยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่เป็น new
ใช่ค่ะ
ใช่เป็นนี้
เหมือน shimmer น้อยลงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ จริง ๆ สีของ NARS เนี่ยสวยทุกสีเลยจริง
ใช
ๆ นะคะไม่ว่าจะใช้สีอะไรก็สามารถเข้ากับสีผิวของพวกเราทุกคนได้เช่นกัน
่
แต่ว่าจะไปไหน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะลุกไหนก็สามารถเลือกสีให้เข้ากับคุณได้เลยนะคะ
เหมือนฟรีนกับเบคกี้ก็เป็นแฟนคลับนาอยู่เหมือนกัน
ใช่ใช่ค่ะ
เพราะตอนร่วมงานกับน้องตอนที่ถ่ายรูปอะค่ะ เราถ่าย shooting กันเนาะคือออกมา
ใช่ค่ะ
สอง คนคือออร่ามากนะคะ ไม่ว่าจะแบบรองด้วยสีอะไรหรือปัดด้วยเฉดอะไร อย่างเงี้ยค่ะ ก็เข้ากับลุกทั้ง สอง คนเลยค่ะ
งั้นรบกวนคุณพนิดาฝากงานดีๆวันนี้ทีครับ
ค่ะ ยังไงวันนี้นะคะฝากงาน เอ่อ เอ่อ NARS New Blush ในวันนี้ด้วยนะคะ งานนี้เนี่ยจะจัดอยู่ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะ ถึงวันที่ สิบเก้า แต่ว่าทุก ๆ ท่านสามารถช็อปนะคะ เครื่องสำอาง NARS ได้ที่เคาน์เตอร์ NARS ทุกสาขานะคะ รวมถึงออนไลน์ด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะ insert ค่ะทุกคนเดี๋ยว insert ก่อนนะคะ
โอเค ค่ะ
เป็นวิดีโอใช่ปะ
เป็นวิดีโอ วิดีโอหรือภาพนิ่งนะคะ ไม่ทราบ
อ๋อ
ทั้งคู่ ทั้งคู่
เรียบร้อยแล้วบอกเลยนะคะ โอเคไหมคะ
ขอบคุณนะคะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ค่ะ
สองสาว
ไปอยู่นู่นก็ได้
เอาเพลงใหม่แล้วจ้านี้เพลงเก่า
เต้น เอ้าก็เพลงนี้ก็เต้นอย่างเงี้ยแหละเอาเหรอ
มาใหม่แล้ว สามสองไปไปนะคะ
ไปเลยค่ะ
อามาคุณฟรีนเบคกี้ค่ะเล่าถึงบรรยากาศเมืองคานที่เราได้ไปแบบว่าไป explore เป็นแบบ
Expert yeah
อย่าเป็นดาราแบบ superstar from Thailand
yeah ก็ตื่นเต้นจริงๆ yeah
อย่า อ่ะภาษาอะไรนี่ อันนี้ภาษาอะไร
เป็นไงบ้างกับกับการไปครั้งนี้
ภาษาเกาหลี
จริงๆเราไปในแบบฐานะ
ฐานะอะไรลูก
อะไรเอ่ยที่ที่ไปเดินพรม
ไม่รู้เหมือนกัน
ก็แบรนด์เขา
ใช่
อ่ะเช
เชิ
ญ
แบรนด์เขาเชิญ
ิ
เป็น
ญแบรนด์เขา
ค่ะใช
guest
เชิญเป็นเก่รดใช่ค่ะก็ตื่นเต้นเนาะ
เออ เออ
ได้เจออะไรใหม่ๆเยอะเลย
เป็น ได้เจอแฟนๆที่นู่นด้วยแบบ่น่ารักมากมารอตั้งแต่สนามบิน
ใช
อืม
จนถึงโรงแรม
อืม
เออ
ใช่ค่ะ
ไปในฐานะของแบรนด์อะไรบ้างคะที่เราได้ได้ได้สวมไปเดินในพรม
ได้สัม
เอ่อของหนูมีฟารากาโม
อ่า
โชพาร์
อ่า Chopard
แล้วก็แบรนด์ซาอุดิอาระเบียหนึ่งแล้วก็มีโฮโมล็อกค่ะ
อ่า
อือหือ
โอ้
ใช่
หลายแบรนด์มากอาเบกล่ะคะ
ใช่
ของหนูมีเอ่อวันแรกจะเป็น Balenciaga กับ Bulgari ค่ะแล้วก็วันที่สองจะเป็นแบรนด์ซาอุดีแล้ว
อ่า
อืม
ก็เอ่อ Chopard
อ่า
ใช่
ใช่ใช่ใช่
อย่างอย่างอย่างตอนที่เขาแบบว่ามีคิวมาว่าอ่ะเดี๋ยวปีนี้เราได้ไปเดินนะเรา
ได้สัมผัสบรรยากาศ
อืม
รู้สึกยังไงบ้าง
ตื่นเต้นมาก
รู้สึกแบบโอ้
Amazing
ไม่ไม่คิดว่าจะแบบ
Amazing ใช่ ใช
จะเกิด่ขึ้นเร็วขนาดนี้เลยแบบ
ใช่เพราะว่าเราอะเคยเห็นแม่ชมเดินตอน
เออ
ใช
อ่า
เด็กๆใช่ไห่มแล้วเราก็แบบโอ้มันดูแบบยิ่งใหญ่เนาะอะไรเงี้ย
ใช อืม so
เออเออเออ
ใช่สวยมากเลยแต่ว่าก็ไม่เคยคิดว่าแบบชีวิตหนึ่งจะได้
beautiful
ได้ไปยืน
เป็น
จะได้ไป
ตรงนั้น
เราใช่
ยืนตรงนั้นใช่ค่ะ
เอออันนี้ก็คือเป็นปีแรกของทั้งคู่ด้วย
ใช
ใช่ค่ะ
่ค่ะ
คือพอรู้ว่าต้องไปมันกดดันหรือเครียดไหมลูกเพราะคนจะคาดหวังอะไรเงี้ย
ไม่เลย
ไม่ไม่ไม่
เออ
ไม่กดดัน
กดดันแต่ว่าค่อนข้างทำการบ้านกับอยู่พอสมควร
เออเรา
เออ
นะคะ
ทำการบ้านอะไรบ้างอะเตรียมตัวยังไงบ้างในการที่จะต้องไปเรื่องเสื้อผ้าเครื่องแต่ง
นี่คนนี้คนนี้เขาทำกันบ้านเยอะ
หรอยังไงซิเบคเล่า
กายอะไรเงี้ย
hairstyle makeup ก็คือใช่ก็จะ
อ่ามี reference มาหมดเลย
เหมือนวันที่สองหนูอยากได้ vibe แบบ Disney Princess ก็เลยแบบใช้ของ
เออ
Elle Fanning
อ่า
ที่เราเวลาเขาไปเดิน red carpet จะสวยมาก
คือเหมือนทำ lookbook ของตัวเองเลยก่อนไป
ๆใช่ เราก็จะคุยกับเอ่อพี่ตอนพี่ไว้แบบเอ้ยอย่างนี้อย่างนี้ดีไหมคะใช
อืม
เออ่
เสนอไอเดีย
เออปีละฮะเราไปยังไง
น้องฟิน น้องฟินบอกพี่ๆว่าเอางี้ก็ได้ค่ะพี่เอาสวยเราเอาเราสวยเลย
เออ เอาสวยเราเรามั่นใจเรา
ใช่ไม่คิดไม่คิดเยอะแบบเอาแค่เอาแค่สวยสวยเราเลยใช่
เออแต่เห็นทางแบรนด์ก็เอาไปคลิปถ่ายคลิปพวกเราไปโพสต์เหมือนกันใช่ไหมไป repost
ใช
น่า
่
เออ
รักมากค่ะ
มีมีค่ะใช่ทุกคนน่ารักมากเลยแล้วก็ยินดีที่ได้ร่วมงานกับทุกๆแบรนด์
เออมันเหมือนที่เราคิดไว้ไหมพอเราไปอยู่ตรงพรมนั้นจริงๆอะไรเงี้ย
มันมีอะไรที่แบบที่ที่ที่เกิดขึ้นแบบเขาเรียกว่าไงดีมันเกิดขึ้นไวมากเนาะ
ใช่
เออ
มันแบบเราคิดว่าแบบจะเป็น
เร็วเหมือนกันนะ
แบบเร็วเหมือนกันนะเนี่ยเอาเสร็จแล้ว
เออเหมือนพรมมันจะยาวแต่
ใช่
ใช
จริงๆมันไม่ได้ยาว
ใช่
่
เออ
ค่ะใช่ค่ะก็ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ๆที่แบบเออครั้งหนึ่งในชีวิตอะใช
เออ่ ได้ไปเดินตรงนั้น
ใช
ใช่ค่ะ
่ค่ะ
แฟนคลับก็เล่นเทรนเยอะมาก
แต่
โอ้
จริง
อืม
เจ็ด
แฟนคลับ
จริงเขาเล่นตั้งแต่
เทรนภายในยี่สิบกว่าชั่วโมง
แฟนคลับน่ารัก
วันที่ไป airport
อืมน่ารักมาก
เออ
แอคคิดยังอยากรู้มากแบบ
<laughs> ติดเงาหรือยังทวิตเตอร์
เป็นไงบ้างครับที่ทำไมเขาเล่นเขานัดกันเล่นเทรนเยอะขนาดนั้นตั้งเจ็ดแปด
ก็ก็ดีใจดีใจค่ะเพราะว่าคือนะช่วงเวลาตอนนั้นน่ะอย่างที่บอกว่ามันแบบเร็วกว่าที่นี่ประมาณ
ใช
อืม
ห้าถึงหกชั่วโมง่แล้วคือตอนนั้นน่ะแฟนคลับน่าจะแบบจะง่วงแล้วแต่ว่า
เออ ก็ต้องสู้
แต่ว่าก็ก็ยังอยู่กับพวกเราในทุกๆแบบทุกๆวันเลยใช่ไปไปประมาณ
ใช่
เออ
สองวันก็อยู่ด้วยกันทุกวันตั้งแต่วันที่แบบบินขึ้นเครื่องเลย
ถึงแม้แบบตีสามตีสี่ก็ยังอยู่เลย
ก็ยังอยู่ ใช่ใช่ค่ะแต่เรายังไม่ได้นอนเลยนะตีสามตีสี่
เราเองก็ยังต้องสู้เราเองก็ยังต้องสู้เหมือนกัน
ใช่ใช่
ใช่
เราเราเช็ค feedback ไหมลูกพอตอนเราไปแล้วอย่างเงี้ย
ค่ะ
feedback เป็นไงคนชอบไหมอะไรอย่างเงี้ย
เอก
เช็คเช็คค่ะก็ก็ดูดูตลอดเนาะ
เอกใช่ค่ะ
เออ
ใช่ใช่เขาก็แฟนคลับก็เคยบอกว่าแบบภูมิใจอะไรอย่างงี้ก็จะแบบโอ้ยขอบคุณที่อยู่ข้าง
เออก็ถือว่าพอใจใช่ไหมผลงานในฐานะแบบว่าเป็นแบบ
อืม
represent Thai actor
ทำดีที่สุด
ๆ first year first year
ยาทำดีที่สุดเลยใช่ค่ะ
เออ ปีหน้าถ้าเขาชวนไปอีกไปไหมฮะ
ไป
ไปค่ะ
ไปค่ะ
<laughs> ทำไมเสียงเบาอ่ะ
เนี่ย
ทำไมเสียงเบาอ่ะ
เอ้า
ไปค่ะไปค่ะ
ไป
เออ
ไปค่ะ
ครับ
ได้ยินเสียงเชียร์มั้งไหมตอนระหว่างที่ทางตอนที่เราเดิน
ตลอดตลอดเลย
ใช่
เออ
ค่ะเพราะว่าหลังจากที่เราลงจากโรงแรมก็จะมีแฟนๆอยู่ข้างหน้าโรงแรม
อืม
มาขึ้นรถ
อ๋อ
ใช่แล้วก็พอลงลงลงรถเรากำลังเดินพรมก็เจอแฟนๆข้างหน้าเขาจะถือ
ก็เจอแฟนๆ
เออ
ป้ายแบบฟรีน
ใช่
ตลอด
เบคกี้
ใช่
เลย
ใช่น่ารักมากค่ะ
ใช่ใช่
ส่วนมากก็คือเป็นแฟนอินเตอร์เลยใช่ไหมคะที่ไปรอ
แฟน เออแฟน
ใช่
เรา
เขาบินมาจากเขาจะบินไป
เป็นแฟนอินเตอร์
support เราเลยเหรอ
หนูหนูก็เห็นมีมีมีที่บินก็มีแฟนๆ
กี่ประกี่ เออ
ใช่ใช่ใช่
ที่บินมาแล้วก็อยู่อยู่ที่นั่นด้วยค่ะ
เออ
เออได้ไปกี่วันคะลูกไปเมืองคานกี่วัน
สาม
จริงๆสี่
สาม
รวมรวมนั่งเครื่องบิน
อ๋อรวมนั่งเครื่องบินด้วย
อ่า ไม่ไม่รวมทั้งไปก็คืออยู่สาม
ใช่ หนูนั่งเครื่องบินไปประมาณสามสิบชั่วโมงได้
เออ
มันเกิดมันเกิดมันเกิดการแบบ
เอ่ม
delay เหรอ
ตกเครื่องเลย
ตกเครื่องค่ะใช
เหรอ หมายถึง่ขาไป
ค่ะไป
ค่ะไป
เพราะว่าวิ่ง
ซึ่งมันทำให้ทุกอย่างวุ่นวายมาก
วุ่นวายหมดเลย
เออมัน
ค่ะ
ใช่
ก็เลยแบบว่า agen agenda แบบว่า schedule มันรวนนิดนึง
ใช่ค่ะแต่ว่าก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้ากัน
yes yes ใช
ด้วย
่
ดีที่สุดแล้ว
การซื้อเครื่องบินเหมาลำไป
ไปด้วยมันไปทัวร์ยุโรป
ผิด
ผิด
ด้วยการหายตัว
หายตัววาร์ปเป็นอ่าประตูโดเรมอน
เออ
ไปเปิดนู่นเลย
เหนื่อยไหมจริงพี่ถามจริงเหนื่อยไหมกับการที่จะต้องเป็น reference ตั้งเจ็ดหลายหลายแบรนด์ขนาดเนี้ย
สนุกค่ะสนุกมากเปลี่ยน
สนุก
อืม
ลุคในทุกๆทุกๆอันเลยค่ะ
อืม
เห็นแบบว่าบางคนเขาทำ vlog เงี้ยมันจะมีการแบบแต่งหน้าทำผมขยุ่มผมบนบนรถอะไรเงี้ยของเราเป็นเวอร์ชันนั้นไหมคะก่อนจะไปงานหรือว่าสวยเสร็จจากโรงแรมไปเลย
จริงๆใช่ใช่
เราขย่มกันในห้องเสร็จเลย
เสร็จเลย
ใช่
ใช่
เออลง
หน้าผมขย่มในห้อง
ลงมาคือเป็น princess เลย
ลงมาแล้วสวยเลยใช่
yes
เออ
ค่ะ
ตื่นมาก็ไม่ต้องแต่งปุ๊บหน้าเราพร้อมอยู่แล้ว
ไม่นะแต่งแต่งหน่อยดีกว่าใช่
แต่งหน่อย อ๋อ
เออ
อ่าเอาต่อได้เลยค่ะเข้าสาระได้เลยค่ะพี่
อ่ะ ไม่ต้องแต่ละอะไรได้เลยค่ะ
เอ
เออ
เออ
อ
เอออาจจะมีเรื่องคานต่อไหม
หมดแล้วคันหมดแล้วคุณแม่
อ่ะอ่ะก็ปิดพักนิดนึง
ปิ่น
เออ
ปิ่นพัก
ผา
เออไปถึงไหนแล้วยังไงแล้วลูกซีรีส์ของเรา
เออ
ใกล้แล้วปะ
ใกล้ใกล้จะปิดกล้องแล
อืม
ใกล้จะปิดกล้อง้แล้ว
วเหลืออีกประมาณไม่ถึงสิบคิวให้ทำอะไรเต้น
เป็นดีใจ
เออ ก็ดีใจดีใจเพราะว่าเราเดินทางกันมายาวนานมากเกือบ
ใช่ใช่ค่ะ
เกือบห้าสิบคิวเนาะ
จะห้าสิบแล้วค่ะห้าสิบคิวแล้วค่ะ
เกือบห้าสิบกว่าคิวได้ค่ะก็สิบหกตอนอ่ะ
เอออันนี้ก็ถือว่าหินสุดเลยไหมคะ ยากสุดไหม
หินอยู่ค่ะหินทุกเรื่องเลยที่โดนที่โดนถ่าย
เออ
หินแปลว่า
เออเออ
หินแบบหนัก
เล่น
อ๋อหนัก
หนักเลย
ยากยาก
หนักหนัก
ใช่หนัก
ยาก
หนัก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 
หนักหนัก หนักปิ่นภักจะแบบหนักเรื่องภาษาค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ศัพท์เฉพาะศัพท์ในวังพีเรียดอะไรประมาณเนี้ยหนัก
อ๋อ
yeah
ซีนซีนยากยากซีนใหญ่ๆผ่านไปหรือยัง
ของหนูผ่านไปแล้ว
อ่า
คิดว่าผ่านไป
แต่มันมีอีก
มันมีอีกเอา
เอา
ผ่านแล้วก็ผ่านมาใหม่
คิดว่าผ่านไปแล้ว
ไม่
เออ
แต่ก็อาจจะมีอีกใช่ค่ะ
มีอีก
เออ
กดดันไหมแฟนคลับค่อนข้างแบบว่าคาดหวังมากที่รอดูผลงานเรื่องนี้ของเรา
อืม
ส่วนตัวหนูอะทำเต็มที่ทุกคิวอยู่แล้วเพราะว่าคุณปิ่นเขาร้องไห้ทุกคิวก็เสียน้ำตาเขาทุกคิว
เออ
ก็คิดว่าเราเต็มที่ที่สุดผลงานก็น่าจะออกมาดีที่สุดค่ะ
เออเห็นบอกว่าผู้กำกับอึ้งในความสามารถเลยเพราะฟรีนเนี่ยสามารถแบบน้ำตาสั่งได้
ก็พี่ฟิวอะเขาชอบมากระซิบหนูว่าแบบ
เออ
อ่ะ
ฟีนฟีนกล้องอยู่ซ้ายมือนะ
เออ
บอกหนูทำไมคะ
เออ
ขอน้ำตาห้างซ้าย
เออ
เออ นี่แหละความท้าทายอาชีพนักแสดง
หนูก็ อ๋อค่ะ
แล้วทำได้ไหม
<laughs> ก็ก็ทำได้แต่ว่าต้องแบบบิวนิดนึงใช่ใช่ใช่ค่ะ
เออ แล้วตัวตัวเบคล่ะคะลูกของเรานี่
เบกกี้เบกกี้เป็นไงบ้าง
ของหนูเหรอ
ยากแบบยังไงบ้าง
ภาษา
ภาษาหลักๆภาษาเลยเพราะว่า
เออ
ภาษายากมากราชาศัพท์รู้สึกว่าแบบโอเค
อืม
แล้วก็บทยาวมาก
ยาว
อ๋อ
วันนั้นหนูอยากเล่าให้ฟังว่า
จริง
สามสิบเอ็ด บรรทัดพูดคนเดียว
อืม
ทีเดียวเลย take เดียว
ไม่รู้ take เดียวหรือเปล่า
มันเป็นมันมันเป็น long take เหรอสามสิบเอ็ดบรรทัด
สามสิบเอ็ด บรรทัด
เออ
หมายถึงว่าหมายถึงว่าซีนหนึ่งต้องพูดสามสิบเอ็ดบรรทัด
เอ็ดบรรทัด
อ๋
ใช่ค่ะ
ใช่
อ
ก็ติดติดตรงไหนเราก็
ค่ะ
edit edit กันได้อยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าเขาค่อนข้างจะเอาความเป๊ะแล้วก็แบบ
เป๊ะเลย
อืมเพราะความหมายมันเปลี่ยนอะถ้าสมมติเราสลับ
อืม
เออ
ท่าทางต้องปรับในการเดินการอะไรเงี้ยมันต้องเรียบร้อยขึ้นหรืออะไรเงี้ย
ปรับ
ไม่ค่อยอันนี้อันนี้ซน
อันนี้ซนๆอันนี้มันซนแต่แบบฟรีต้องปรับ
ใช่ใช่เนอะ หนูหนูปรับหนูปรับเยอะเพราะว่าเขาเป็นคน
เออ
ๆอืม
เรียบร้อยปิ่นอะแบบเหมือนผ้าพับไว้อะค่ะแล้วมันไม่ใช่หนูเท่าไหร่ก็เลยรู้สึกแบบก็ต้องแบบ
อืม เออ เออ
เพคะอะไรอย่างเงี้ยใช่
เออเป็นผ้ายับที่พับไว้ด้วยเออ
รีดหน่อย
อ่ะได้ชมเมื่อไหร่ลูกปิ่นภักดิ์ได้ชมเมื่อไหร่
เออ
ปิ่นภักดิ์น่าจะปี
ปีหน้าไหม
นี้ปีนี้ค่ะปีนี้ปีนี้เร็วๆนี้ใช่ครับ
no no ปีนี้ปีนี้ค่ะปีนี้
มันเป็นเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงพาณิชย์ด้วยมันมันสอดแทรกมันใส่เรื่องซอฟต์พาวเวอร์ไป
ค่ะ ใส่
เยอะ
ใช่ใช่
ใส่ใส่
ขนาดไหนเรื่องเรื่องอะไรบ้างอ่ะเสื้อผ้าอาหารหรืออะไรบ้าง
ใช่
ใส่สถานที่ด้วยใส่อาหารด้วยใส่เยอะเลยค่ะถ้าจะได้เห็นแบบวัฒนธรรมของไทยเยอะเลยในในซีรีส์เรื่องนี้
สถานที่ ใช่ค่ะ
อย่างเรามีต้องลงมือทำอาหารด้วยไหมเพราะมันมันต้องดู
มี
อืม
มีหนูทำทำเยอะมาก
ค่ะ คุณปิ่นมี
เออ
ขนขนมอาหารหรืออะไรเงี้ยค่ะเป็นซอฟต์พาวเวอร์อยู่แล้ว
อ่า
ส่วนไอนินกินอย่างเดียวค่ะ
กิน
เออ
เออ
หนูทำนี่นี่กิน
นี่กินใส่บริโภค
เมเมนูไหนยากสุดในความรู้สึกเราของหวานหรือของคาว
ของคาวค่ะเขาเรียกว่าแป้งปั้นสิบ
ชอบม่วง
ปั้น
พันสิบ
ช่อม่วงง่าย
ช่อง
ปั้นสิบปลายากมากคือหนูอะคิดว่าแบบตัวเองอะจะอยากทำทำอะไรแล้วทำให้ได้ใช่ไหมคะแต่ปั้นสิบปลา
อ่า
เอ
ยากมากการ
อยาก
มันคืออันไหนอันที่
จับ
จับ
เป็น
ที่มันจับจีบอะ
จีบจับจีบ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เออ
ที่พี่บอกว่ามันติดมือตลอดเวลา
เออ
เออ
ใช่อันนั้นอันนั้นยากมากค่ะ
เอออ่าหวังจะหวังอยากจะให้แบบไป go inter ไหมคะเรื่องนี้
ไปอยู่แล้ว
ก็อยากอยากให้แฟนๆดูกันเย่อะๆเนาะ
ใช ใช่ค่ะ
อืมอ่ะ
แบบพูดพูดบ้าง
เสร็จแล้วอ่ะเบคเบคต่อเลยเบคต่อเลยอ่ะเบคฝากเบคฝากเบคฝาก
เล็กฝากปิ่นพักหน่อย
ค่ะ ก็ขอฝากปิ่นภักดิ์ในอ้อมกอดทุกคนนะคะ ก็ตั้งใจมากๆ ทั้งนักแสดงเบื้องหลังทุกคนเลยนะคะก็อยากให้ทุกคนได้
ใช่
enjoy ไปกับเรานะคะ แล้วก็เรียนรู้วัฒนธรรมไปด้วยกัน
อ่าโอเคขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
เป็นค่ะ
insert ค่ะไว้สวย
ไม่เอาอยู่เลยนะหน่อยเหรอ
ไม่เอาอยู่นะ
ภาพนิ่งลูก
พี่ยังไม่ได้พูด
ฟรีนภาพนิ่ง
ยังไม่ได้พูดยูเรนัสเลย
เออยูเรนัส
อ้าว ยังไม่พูดอยู่นะอ่ะพูดอ่ะ
หนังเออหนังนะ
เอาอยู่เลยนะ
เอาเร็วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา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 
อ่ะสาม สาม
เดี๋ยวเขา
สอง
สอง
น้อยใจ
หนึ่งเออ
ดาราอย่าพูดยูเรนัสนะคะหนึ่งสองสามมายูเรนัสยังไงลูกปิดกล้องแล้ว
อ่ะ อ่ะปิดกล้องเลย
ใช่ใช่สี่กรกฎาวันเอ่อถูกปะวะสี่กรกฎาใช่
สี่กรกฎาใช่ใช่
ไปดูพวกหนูด้วยนะคะยูเรนัสสองสามสองสี่
ใช่ค่ะ
เออเป็นไงเรื่องนี้เป็นไงยูเรนัสสำหรับเรา
เพราะว่าถ่ายทำเสร็จแล้ว
อ่าท้าทายเหมือนกันเลยค่ะ
ก็ ท้าทาย
อืม
แต่ไม่ได้ท้าทายที่บท
เออ
อืม
ท้าทายที่
character ตัวละค ร
character action เฮ้ย
action เหรอ
ยังไม่ได้ยัง
อย่าเพิ่ง spoil ยังไง
ยัง
เออยังไง
อ่ะ
ยังไม่ได้พูด
เออก็คือมีเซอร์ไพรส์ให้
ได้
ใช
ไปดูกันเอง
ใช่ใช่ค่ะ
่ ค่ะ
นี่
มีมีเรื่องที่ต้อง challenge เยอะไหมในเรื่องนี้สำหรับ
โอ้ทุกอย่าง
มากค่ะ
เสือดำทุกอย่างเลยเหรอ
ตลอดตลอดระยะเวลาที่หนังฉายคือคือ challenge ของพวกหนูหมดเลย
เออ
อ่า
ใช่เป็นเป็นสิ่งใหม่ที่พวกเรา
เป็นเรื่องที่ไม่เคยได้ทำมาก่อนในชีวิตทั้งหมด
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เรื่องใหม่ๆ
เรื่องใหม่
ใหม่แต่ spoil ไม่ได้
โอเคเลย
น้องพูดน้องเบคพูดทีคือ spoil เลย
ๆเออเมื่อกี้เมื่อกี้เกือบแล้วเกือบแล้ว
ไม่อยากพูด
เออ
อยากเล่า
โอเค
อ่ะโอเค
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ค่ะ
ค่
ขอบคุณค่ะขอบ
ค่ะ
ะ
คุณค่ะ
ภาพนิ่งภาพนิ่ง
ภาพนิ่ง อ่ะกล้องนี้ก่อนลูกกล้องนี้ก่อน
อยากเล่าแต่เล่าไม่ได้
อ่ะกล้องกล้องพี่นาหนึ่งสองหนึ่งสองตึ้งตึ้งโอเค
แล้วก็ให้พี่หนาวทำไง
ต้องนี่นะ ต้องมีมาจ้ะ
เฮ้ยโหชอบจริงนะ กล้องสีดำกล้องสีดำครับ
ไม่นะ ครับอินเสิร์ตกัน เออ ไหนพี่
กล้องนี้กล้องนี้ กล้องนี้ครับหนึ่งสองสาม
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ตรงนี้ดีกว่าเบิร์ด
มันรอให้น้องออกมาเนาะ
โอ้ตรงนี้เออตรงนี้วันนี้ไม่มันบังไปครึ่งตัวแล้ว
สายตาทุกคู่จงมองมา นี่คือดอกไม้ งามที่สุด
ไม่เรียก
แห่ง
ไม่เรียกดึงออกมานะไม่ได้ตกนะ
เร็วจะเอาไปจะพามาตรงนี้แล้วนะ
เอามาตรงนี้แล้วนะ
เพราะตรงนั้นไม่บังไปครึ่งตัวแล้ว
อ๋อได้
ข้างบนลูกข้างบน สามัคคีกันหน่อยลูก
วิดีโอครับ นี่กล้องนี้นะครับทำนี่กล้องนี้
ไป
อ่ะปิดเบกกี้ตรงนี้ที
สองคนกัน
เบกกี้ตรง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 นี้ลูกโอเค อ่า
ไปได้เลยได้
อ่ะพี่